สวัสดีครับวันนี้ผมมาร้านหมึกมีใจ มาทดลอง หมึกเป็นๆในบ่อนี่เป็นไง
หมดแล้วเหลือสามตัวเอง
เหลือสามตัวร้านนี้ขายโคตรดี ดีมากมากับน้องจุ้ยแล้วก็เฮียจุ้ยครับ วันนี้เราสั่งไป สองตัว เพราะว่าน้องจุ้ยบอกว่า ป้าป้า ขอมาดูหมึก สดๆหน่อยเมื่อกี้เปลี่ยนสีคาตาเลยโอ้โหสุดยอด
เปลี่ยนสีภายในไม่เกินห้าวินาทีครับ
อืมสุดยอดมาก
เปลี่ยนสีประมาณวิเดียว
สั่งไปเลยนี่เชฟกำลังทำครับ
นี่อย่าไปจับน้ำนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า จะอร่อยหรือเปล่าหรือว่า ป๊บ
มันจะกินน้ำ
ตัดแล้วครับ ว้าวโอ้โห ไม่น่าเชื่อหมึกเปลี่ยนสี จากใสๆเมื่อกี้ดูดูนะครับคุณผู้ชม
ดำปีเลย
โอ้ ดูนะครับ
ป้ากี่ตัวสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัวครับ โอ้ขึ้นมา จากสีแดงข้นๆกลายเป็นสีขาวณพริบวินาทีเดียวโอ้โหสุดยอด สวัสดีครับเมื่อกี้ผมหลังจากที่ไปซื้อปลาหมึกสดสดสุดยอด แล้วก็มาเป็นอย่างนี้ ดูสิครับ โอ้ยังมีตาอยู่เลยครับยังมีตาลุกลิกลุกลิกลุกลิกอยู่เลย เมื่อกี้ เราสั่งมาสองตัวอีกตัวนึงอ่ะ เคี้ยวลิ้นเนี่ยโอ้ติดปากเลย เพดานลิ้นเนี่ย เกือบเอาไม่ออก โอ้ มาดูซิว่าตัวนี้เป็นยังไง มา ลองดูกัน โคตรใสเลย อือหือ ละมุนลิ้นมาก อืม โอเคต่อ ลูกตาปลาหมึกครับ
ป้าเป็นลูกตาเหรอ
ใช่ อืม
ป้าจะบอลไหม
ฟินถึงสวรรค์เลยครับ
ป้าจะบอลไหม ป้าจะบอลไหม
<laughs>
ป้าจะบอลที่บ้านไหน ป้าจะบอลที่บ้านไหน
หางมันหางมัน
ป้าจะบอลที่บ้านไหน
เนี่ย ไม่น่าเชื่อจากตัวใสๆอยู่ในบ่อแล้วก็มาเป็นสีแดง
ป้า
พอตอนหั่นปุ๊บกลายเป็นสีขาวใช่ มีหมึก
หยุดลมแตก
หมึกดำๆนิดนึงนี่หมึก หวานมาก สดจริงๆหลังจากที่ หลังจากที่เรา กินมันกินตรงตาของมันมา โอสิบเอ็ดอะไรวะเนี่ย โอเคชิมดู
ระวังขึ้นสมองครับ
อือ
ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊าขา ป๊าขา ป๊าป๊าขา ป๊าป๊าขา
วาซาบิ วาซาบิโคตรโหดอ่ะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวมาห้องห้อง
โหดมากๆวาซาบิ
ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เข้มข้นนะครับ
ก็มานี่ก็เดี๋ยวห้อง
ยี่ห้อนี้
ห้องห้องเลยห้องห้อง
เข้มข้นมากโอเคกินต่อ
เผ็ดจนขึ้นหัว
สู้สู้
เผ็ดจนขึ้นหัว
โอ้โห
อืมขึ้นหัวใช่ไหม
อ้ามันหาน้องสิ
โอเค เดี๋ยวลองดูครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Jeur Jui channel นะครับ ที่นี่ตลาดอินดี้ ถนนกลาพฤกษ์ โอเคบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายหน่อย